สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนอป้องหมออ๋องใช้งบดูงานสิงคโปร์ตามระเบียบ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานสภาผู้แทนราษฎร กล่าวว่าตนเป็นผู้อนุมัติให้นายปฏิพัฒน์สันติพาดา รองประธานสภาคนที่หนึ่งและคณะเดินทางไปดูงานที่ประเทศสิงคโปร์ช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้ โดยได้สอบถามฝ่ายกฎหมาย รวมทั้งดูข้อบังคับแล้ว พบว่าทำได้เป็นการใช้งบประมาณรองประธานสภาคนที่หนึ่งตามระเบียบทั้งนี้การเดินทางดังกล่าวเป็นประโยชน์ต่อกลุ่มงานที่รับผิดชอบดูแลอยู่ ครม.เคาะค่าไฟลดเพิ่ม สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วย นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โพสต์ข้อความผ่านเพจ เฟซบุ๊ก เรื่อง ทำอยู่ทำต่อ ค่าไฟ สามจุดเก้าเก้า ว่า ครม.มีมติอนุมัติตามที่ได้เสนอเรื่องปรับลดราคาไฟฟ้าเพิ่มเติม จากมติครม.วันที่ สิบสาม กันยายน ที่ลดลงเหลือหน่วยละไม่เกิน สี่บาทสิบ สตางค์ เป็นหน่วยละ สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ โดยจะมีผลงวดเดือนกันยายน ถึงธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จึงขอแสดงความยินดีกับพี่น้องประชาชนที่ได้รับการปรับลดค่าไฟฟ้าลงสองครั้งในเจ็ดวัน ราชทัณฑ์โต้กำนันนกติดคุกไม่ตรงปก นายอายุสินทพันธ์ อธิบดีกรมราชทัณฑ์ เปิดเผยว่าจากกรณีที่กระแสโซเชียล วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตว่านายประวีณจันทร์คล้ายหรือกำนันนกที่ถูกจับไม่ใช่ตัวจริง และเกรงว่าจะมีการจับตัวปลอมว่าก่อนรับตัวนายประวีณ เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ได้ตรวจสอบหมายขังระหว่างสอบสวน ใบส่งตัว และรับรองลายพิมพ์นิ้วมือของศาลอาญา ซึ่งตรงกับรายงานของทะเบียนราษฎร จากฐานข้อมูลการทะเบียน สำนักทะเบียนกลางกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย ระบบข้อมูลผู้ต้องขัง กรมราชทัณฑ์ถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อย